เอ้ยซักกุ้งเหรอ
เด้งมาก
โอ้โห เสียงด้วย
มีนาว เดี๋ยวนะ
อืม
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาทำกุ้งแช่น้ำปลา ทำกันเลยไหม
ทำเลย
โอเค อันนี้นะ ซื้อกุ้งมาตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> แต่เพิ่งได้ทำวันนี้
อืม
กุ้งตัวใหญ่มาก ทำกุ้งแช่ วิธีทำก็ง่ายๆ ล้างกุ้งแล้วก็ตัดหัวกุ้งออกแล้วก็แกะเปลือก แต่ที่สำคัญเราต้องเอาเส้นข้างหลังมันออกด้วยนะ ที่มันเป็นสีดำอ่ะ แล้วก็ผ่ามันออกแบบนี้นะ แล้วก็ทำไปทีละตัว ทำไมตัวนี้ไม่มีเส้น
ไม่มีเส้นงี้เขางานลำบากอะเนี่ย
เธอ ทำไมอ่ะไม่มีเส้น
ไม่มีเส้น
จะมากินกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของน้องโมนะสูตรเด็ดอูมามิ
แล้วเหรอ เธอดูซากมันเยอะเลยนะซากวิญญาณกุ้ง
เสร็จแล้วนะ แกะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างกับโซดา แล้วก็เอาไปแช่น้ำแข็งไว้ แล้วเราก็จะมาตำน้ำจิ้ม เดี๋ยวเราจะมาล้างกุ้งด้วยน้ำโซดากันนะ แล้วก็เอาไปแช่ไว้
โอ้
ล้างเพื่อความสะอาด แล้วก็ดับกลิ่น
ให้มันเด้ง
คาว แล้วก็ทำให้เนื้อเด้งด้วย
เด้งยังไง
จะให้เด้งเหรอ
<laughs> เธอเหมือนเธอใส่ผงซักฟอกเลยอะ
สักกุ้ง
<laughs> ไหนเอากุ้งขึ้นมาดูดิ เอ้ยซักกุ้งเหรอ
รู้สึกกุ้งสะอาด แช่ไว้สักอาทิตย์ เอ้ย ไม่ใช่นาทีหนึ่งก็ได้ ระหว่างเราแช่แล้วก็มาทำน้ำจิ้มกันนะ
อืม
ส่วนประกอบก็เหมือนเดิม มีพริก มะนาว น้ำปลา ชูรส กระเทียม ชูรสรอบแรก
มีหลายรอบด้วยเหรอ เฮ้ยทำไมคิ้วขมวดอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่หน้า จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาล มะนาว เธอรู้ไหมว่าเขาไปซื้อมะนาวลูกเท่าไหร่
ดูเท่าไหร่
ให้ทาย
4 บาท
ลูกละ9 บาท
โห
มะนาวโคตรแพงอ่ะ
ทำไมซื้อแพงขนาดเนี้ย
ก็มะนาวลูกเล็กมันน้ำมันก็ไม่ค่อยมีอ่ะ
โห
ต้องเอามะนาวแบบ มันก็ไม่ได้ลูกใหญ่มากอ่ะ แต่มะนาวแพงมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเวอร์แล้ว9 บาทมันเวอร์ไป
จริงเขาซื้อมา 2 ลูก18 บาท แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่น้ำปลา อร่อย ชิมไหม
เดี๋ยวค่อยชิม
ใส่ถ้วยเลย
ทำอะไรเอ่ย
เทน้ำออก เทน้ำโซดาออกแล้วเดี๋ยวเราไปแช่น้ำ แล้วก็น็อกน้ำแข็ง เราก็น็อกไว้ แล้วก็เดี๋ยวมาจัดจาน แล้วก็เดี๋ยวมานั่งกินกัน
อืม
อร่อย
<laughs> อะไรอร่อยแล้ว
น้ำจิ้ม
มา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 
นี้เรามีพริกบูดาเบสด้วยนะ ดู
<laughs>
พริกแบบ
เขียวเหลืองแดงเหรอ
สวยมากเลย
พริกบูดาเปสต์อ่ะบูดาเปสต์ร้องเพลงอะไร
เฮ้ย กิน
บูดาเปสต์ร้องเพลงอะไร
ไฟเออร์
ไหนร้องเลย
อุ้ย เร็วๆ
<laughs>
กุ้งแบบเด้งมากเลย
อืม
แซ่บเบิกบักละ
โคตรเด้งเลย
หยดใส่เขาเลย นี่นะ คนคนคนอย่างนี้ อันนี้เขาไม่ได้เรียกกุ้งแช่น้ำปลานะ กุ้งแบบ อันนี้กุ้งจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
ซาซิมิกุ้ง
อืม
<laughs> ไง
เด้งมาก
โอ้โห เสียงดังอร่อยไหม ไม่อร่อยเหรอ่ะ
เพราะว่าเธอจะไม่ชอบ
ไหนลอง อร่อยดีเนี่ย ได้ อืม กุ้งแบบโคตรเด้งอ่ะ
เรื่องแบบนี้เหรอ
<laughs> ใช่ ใครไปทำตามก็อย่าลืมอะไรนะแช่โซดาด้วยเนาะ
อืม
ช่วยได้เยอะ
แช่โซดา แล้วก็ แช่น้ำแข็ง น้ำแข็งก็ทำให้เด้ง
เย็นด้วย อร่อยอ่ะ
น้องอยากกินน้ำอ่ะ
อืม
กุ้งเด้งๆเลยจ้า ยั่วๆอีกแล้วจ้า กระเทียม
มีกระเทียมด้วยล่ะน้อง
พริก พริกหวานมากอะ ไม่เผ็ด
ใส่กระเทียมด้วย ไว้
มันไม่คาวเลย เนาะ
ใช่ เทียมหล่น
หยิบให้อ่ะ เอ้ยหยดใส่ขา โอ้ย กุ้งยังไม่ตาย
อืม เขาด้วย ชน
อืม
มาแบบซุ่มๆอ่ะ
น้ำจิ้มอร่อยมาก เดี๋ยวจะทำขายแล้ว เพื่อนๆจะมาซื้อไหม อืม อร่อย
อร่อยแล้วก็ถูกกว่าไปซื้อที่ร้านอีกนะ
ถ้าร้านประมาณ5ตัวประมาณร้อยกว่าบาท
วันนี้เรากินไปกี่ตัวแล้วเนี่ยเมื่อกี้มีสองแถวแบบ เต็มเต็มอ่ะเท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่ ครึ่งโล
น่าจะประมาณ10กว่าตัว
แล้วกี่บาท
130
ซื้อมาทำเองถูกกว่า อร่อย
ได้เยอะกว่า
อร่อยกว่าเด้งกว่าใช่เขาว่าอร่อยกว่ากินร้านอีกนะน้อง
ถ้าไปที่ร้านอย่างไม่น่าเกิน5ตัวประมาณ100กว่าบาท โอเคค่ะ
โอเคครับ
วันนี้ก็เราก็มากินกุ้งแช่
อืม
มาทำกุ้งแช่ให้เพื่อนๆดูแล้วก็มานั่งกินกันเนาะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็จะพยายามทำคลิปให้เยอะๆเนาะ
อืม
แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยเนาะกับช่องมีนาว
ใช่ อันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบาย
อืม
ไอ้ตี
อืม
มีนาว
กุ้งเล่นน้ำเหรอ
เปลี่ยนเป็นสีเหลืองบ้างไหม
อืม ไป เสียงเหมือนในหนังที่แบบฉากหักกระดูกอะเธอ หักกระดูก
สีเหลืองอร่อยกว่าสีแดง
จริงปะเนี่ย ไหน
มัน กลิ่นมันน้อยกว่า ซดน้ำ แต่ต้องระวังอย่าให้เข้าคอนะ เข้าคอนี่งานเข้าเลยนะ
ไอยับ
Very good.